มาแล้ว ทำไมเธอเต็มกว่าฉันน่ะ โอ้ สวัสดีครับป้าเป็นไรอ่ะ ป้าเป็นไรได้เหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับใครแต่งเป็นอะไรบ้างอ่ะ เฮ้ย ไม่กล้ากินหมูแล้วอ่ะ ไม่ได้เลยอ่ะ เป็นไรครับ ศาลเจ้าแม่
แต่แบบว่าโอ๊ยไม่คนแต่งตัวเข้ามาสบายใจแล้วแต่ง
ว้าวสวัสดีครับ น่ากลัวไหม
น่ารักมาก
ไม่ใช่น่ารัก ตั้งใจแต่งให้น่ากลัว ไม่น่ากลัว อีกมาแล้ว
เขามุมอ่ะ
ไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัวเลย
ใจอ่ะ
น่ากลัวมากพี่อิน
จริง
หนูกลัวแล้วหนูกลัวที่สุดหนูกลัวมาก
จริงอย่ากลัวนะอย่ากลัวอีกมากเลย ไป รับออเดอร์กันเถอะ โอ้ยเต็มหมดเลยอ่ะ ดีใจที่แต่งนะตอนแรกกูแต่งคนเดียว ผีน้อยขออนุญาตรับออเดอร์ก่อนนะครับ
มีใครคิดเป็นหัวขายตอนนี้ อ่ะเต็มกล่อง
เต็มเลยอ่ะ
ไปตัวนู้นข้อเห็นไหมบอกแล้ว
ได้แล้วครับ
ถึงเราแล้วแน่
เราใส่ตัวเหรอ
แกลงรูปยังอ่ะ ยังไม่ปั่นยืนเลยอ่ะ
เคครับเฟล
รอบนี้ดีกว่าเพลงหวาน
ทานข้าวทานเผ็ดได้ไหมครับ
เอาเผ็ดน้อยค่ะ
ได้เผ็ดน้อยนะปลาร้าได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่ะทำละ ได้แล้วรับอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
เอากุ้งค่ะ
กุ้งครับ
เธอฉันพยายามแล้วมันไม่ได้อะมันยากมากเลยอ่ะ
แล้วก็ไก่ทอดซอสหม่าล่า
ไก่ทอดหม่าล่าครับ
วันนี้ขอหนวดกุ้งได้ไหมอ่ะ
ได้สิ เอาเพิ่มขึ้นมา ได้เดี๋ยวเอาไว้ให้หนึ่งอัน ฟักทองแกมันแน่ เป็นไงบ้างอ่ะ
แต่งตัวนานไหมอะพี่อินแต่งตัวนานปะ
ฮะ
กลัวแล้วอย่าเข้ามานะ
เออ ไม่เห็นน่ากลัวเลย
กลัวพี่อินกลัว
ทุกคนเล่นเกมกันเถอะ มีใครอยากเล่นเกมไหม Who's going to play game?
บิงโกนะคะ
เล่นเร็วมาก
Everyone know how to play bingo, right?
เอาบิงโกแก
นี่ไง this is this is yours.
โต๊ะโต๊ะหนึ่งได้หนึ่งการนะคะ
แกบิงโก แกเกม
Give it to the luckiest person in the table. Who?
พี่ไปถ่ายถ่ายถ่ายรูปรวมกันไหมเราเล่นกันโอเคอีจับฉลากนะ
จับแล้วอ่ะมือพี่อ่ะ
ได้ปะบอกให้ชูไปหน่อยใครได้แล้ว
ตาลูก ไม่ถูกแม่ลูก
ได้บอกใครได้ไปแล้วชูใบหนึ่ง
ทุกคนได้ใบครบแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะพร้อมแล้วนะคะ
เริ่มเลยนะ ใคร
ไม่เล่นด้วย
ใคร ใครได้แล้วบอกเราเลยนะ
ฉันบังกล้องไข่ปะเนี่ย
ยังยัง
ไปไปอย่าลืมเล่น
อันแรกคือสกู หัวกะโหลกฮะ
หัวกะโหลกค่ะสกูค่ะ
มีใครมีบ้าง ว้าว อันที่สองคือ ฮาโลวีนเมนู หม้อปราบผี
โอ้
ฮาโลวีนเมนู
อะไรมีเมนูค่ะเดิน
ย
เอ้ย
เดินชมหน่อย
โหไกลอ่ะ
โอ้
The third one is spider web.
เออ
Spider web.
สไปเดอร์แมนค่ะ
มีไหมอ่ะ
Spider web ใครมีบ้างครับ
มันไม่โห
หรอ
แม่บิงโก
มีคนเหรอ
ยา
ยังเออ
ก็บิวไป
อ่ามี spider web แล้วก็ต้องมี
เกินไป
spider
Spider ค่ะ
spider spider มีใครใกล้บิงโกแล้วบ้าง ยังเหรอ
Spider Spider นะคะ
อันที่ห้าคือเฮหมูกระทะโลโก้ครับ เออ
ได้ไหม
เทหมูกระทะโลโก้ค่ะ
โอ้โห จะเป็นของเราไหม
ไปต่อนะ อันต่อไปคือ Spooky Tree
Spooky Tree ค่ะ
เป็นรูปต้นไม้ตายๆอ่ะ
ไกลอ่ะ ไกลเวอร์
Spooky Tree
มีใครเป็นไงบ้างแล้ว
ยังไม่ถึงไหนเลย
อันที่เจ็ดคือ Candle นะครับ
Candle ค่ะ
อยู่เลยเทียน
ใครใกล้บิงโกหรือยัง
โห
ยัง
อันที่แปดคือคนที่หล่อที่สุดในโลกนะฮะ
โอ้ย
อินสาลิน myself อินสาลินมีใครมีอินสาลินบ้างอะ
มี
อินสาลินค่ะ
อะไรนะจะชนะแล้วเหรอเฮ้ยตอนนั้นจะได้แล้วอะ อันที่เก้าพริกหมู เฮ้ย พริกหมู พี่กันใครเหลืออะไรบ้าง
อีกอันนึง
ใครเหลืออะไร
ใกล้หรือยังคะตัวไหนใกล้แล้ว
entertain ไม่ใช่อะไร
นี่ใกล้แล้วเหลืออีกแบบเหลืออีกอันสองอันอ่ะ
อันเดียว
อันเดียวเหลือคนละอันทั้งนั้นเลย
ใครเหลืออันเดียว เหลืออะไร เหลืออะไรนะ อันนั้นน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
แม่แม่ห้ามแข่งดิ
แดคูล่า
แม่แจกแฟนคลับดิ
แดคูล่าพี่อิน
อ่ะต่อไปบลูไม้กวาดครับ
โอ้โห โอ้ย ยากจุง
ไม่เห็นมีเลยอันต่อไปอุ้ย Jack O'Lantern ฟักทอง
ฟักทองค่ะ Jack O'Lantern
ใครเหลืออันเดียวบ้างเพิ่มไหม
โอ้เหลืออันเดียวเหลืออันเดียวเหลืออันเดียวใช่ไหมคะ เหลืออันเดียวเลย
Black Cat อ้าวยังยัง ยัง
นี่เหลืออันนี้ อันนี้หนึ่งหนึ่งสอง สาม
Ghost
เฮ้ย
ผีสี เอ้ย
ว่าจะบิ
เย้
กว่าจะบิ หมด
ใครมีโกบ้างยกมือหน่อย เย้ congratulations นะครับ
ขอดูหน่อยนะคะเดี๋ยวขอเช็คเลยนะคะ อันนั้นมีตัวไหมคะ
พี่น่ากลัวที่สุดในโลก แบบไม่เคยหนูไม่เคยเจอใครน่ากลัวเท่านี้มาก่อน
อยากรู้น่ากลัวป่ะมันมีหน้ากากโคตรน่ากลัว
เอามาดิพี่อิน
ที่ไหนอะจ๋าขอหน่อยดิ เออน่ากลัวมากป้าป้าเลิกใส่หน้ากากแบบไปเลยขอร้อง
ป่ายังสี
พี่
เออ
พี่พี่ trick trick or gift ค่ะ
อะไรนะ
trick or gift
เฮ้ยขอบคุณครับ
ยังไม่ได้บอกเลยจะให้พี่อิน
เขาบอกว่าชื่อเอาเทคไง
เออใช่พี่ยังไม่ตอบเลยว่าเอา trick หรือว่าเอา gift
Treat me please
แหม
ว้า
พี่แกะเลยได้ไหมอ่ะ
จริงเหรออยากรู้เองอะ
แกะหนูอยากรู้หนูอยากรู้
มีตัวสองคนเนี่ย โอเค
นี่คืออะไร
เออหนูอยากรู้พี่
แล้วมันเป็นเวอร์ชันฮาโลวีนด้วยเหรอ
เขาได้สีอะไร อุ้ย
น่ารักมาก
พี่ได้อินได้ตัวหน้ากล่องเลยพี่เขาตามหาตัวนี้
เอ้ากินได้ตัว
ใช่
เลิศอ่ะ
แต่มันห้อยไม่ได้หรออ๋อ มันมีที่ห้อยไง ขอบคุณนะครับ อันนี้โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
กลัวปะ เออ น่ากลัวเกินไป
อุ๊ย
น่ากลัวมาก
ดีแล้วแหละ น่ากลัวมาก น่ากลัวมาก
Oh, thank you.
แจกแจกรางวัลไหนค่ะ
ใจทำให้ยินตรงนี้ก่อน
ถ่ายต่อ
อ๋อ ได้หมูลงยาน
สายเข้าหรือสายหวาน
หวานเหมือนกัน
ใส่หวาน
ชอบสุ่มหรือชอบไม่สุ่ม
เขาให้สุ่ม
ไม่ส่ง
ชอบสุ่มเอาตะกร้าปราบผีไป
มอมอ
หม้อปราบผีเฮไป เอาไปเลย
ขอบคุณค่ะ
ของขวัญนะครับ
รถเจ็ดค่ะ
ได้ไหมคะ
ของหวานพี่อินน้ำตาไหลเลย อุ้ย เห็นตรงกันค่ะทุกคนค่ะสามคนเลย โอเค
เดินได้หรือเปล่า
คุณบีใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
อันนี้เป็นผีหัวหมูไหว้เจ้านะคะ ถ้าใครอยากขอเลขสามตัวขอได้นะคะ
ขอค่ะ ถ้าเลือกคุณบีได้เลขสามตัวท้าย
โอเค ต่อไปค่ะคุณอะไร
สามตัวแรกใช่ไหมครับ
เอวาค่ะ เอวานะคะ
แต่ถ้าเลือกเอวาได้ สิบสองล้านเลยหกตัวตรง
โอเคครับโอเคครับ
And the last one,
Oh, sorry.
can I have your name, please?
<laughs> Thank you. I, I,
I
I
คุณไอ Can you introduce yourself a bit?
you can
Yes. <laughs>
Oh, you can't said that you costume today.
I say thank, thank you so much. <laughs> Uh, sorry, sorry. Mama, please.
You can present yourself, right?
Anything you
Ah, yes, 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 yes. All hungry. Ah, sorry. <laughs> Okay. Sorry.
Uh, what what are you wearing today?
Yeah.
In in what are you wearing today?
ไอ
A- Angelo, right?
Yes.
Is it animation or
Oh, Angelo.
ได้ตุ๊กตาสามอย่าง
Yeah.
อะไรเหรอ
เออ
อ๋อ is it in
Yes.
อ๋ออินโดโอเค
ว้า
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค
ตัดสินยังไงครับ
โอเคเอ่อเราจะมีผู้ชนะหนึ่งคนนะครับ วันนี้ที่กรรมการเลือกกันมาแล้ว
แล้วเราดูแบบเสียงโหวตเสียงกรี๊ดอีกทีนึงก็ได้ด้วยค่ะ
นะครับจากทั้งสามคน อ่า โอเค
อันนี้เราต้องเลือก
งั้นเดี๋ยว
จะตบมือเสียงกรี๊ดได้หมดเลย
แล้วแหละ
เดี๋ยวของคนแรกนะครับ ขอทุกคนตบมือนะครับ เสียงของใครดังสุดคนนั้นจะได้ของรางวัลไปนะ โอเค ของคุณบีครับ
คุณบีค่ะ
โอเค คนแรกครับ
โอเค ต่อไปนะคะ คุณเอวาค่ะ
อะไรนะ
แม่ชอบนะแม่ชอบเลย
ข้อสุดท้ายค่ะ
ตบได้ตบไปเลย
คุณไอค่ะ
ฉันเมื่อยมากอุ๊ย
ประกาศเลยนะครับมติเป็นเอกฉันท์ครับ ขอมอบของรางวัลให้กับคุณบีนะครับศาลเจ้าแม่หัวหมู
ศาลเจ้าแม่หัวหมู
จัดเต็มมากเมื่อกี้เห็นใส่ชุดนี้กินด้วยนะ
ใช่อันนี้ได้ใจจากการใส่ชุดนี้ทานตลอดค่ะ
ได้ใจจากการไม่ถอดชุดออกดีกว่ายินดีด้วยครับ
ใช่ค่ะยินดีด้วยนะคะ
ครับขอบคุณที่ดู
ขอบคุณที่มาร่วมกิจกรรมนะคะ
ครับขอเสียงตบมือทั้งสามท่านอีกทีครับขอบคุณมากเลยครับ
เห็นกันมากเลยอ่ะ
โอเค
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาร่วมกิจกรรมนะคะ
ขอบคุณครับ
สวยมากยัง
ได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้นะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ได้ค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะ
ยังเลยไม่ได้กินเลย บ๊ายบายครับ